สวัสดีครับสวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านนะครับ อัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันพุธที่ ห้า นะครับ เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ วันนี้มีข่าวสารมาอัปเดตเกี่ยวกับตลาดหน้าหนาวที่เปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการ วันนี้ถ้าตามเวลาประเทศไทยก็วันที่ ห้า แล้วนะครับ แต่ว่าข่าวที่จะมาอัปเดตในวันนี้เนี่ยจะเป็นไทม์ไลน์ของเมื่อวานนี้ในฝากฝั่งของตลาดของอังกฤษนะที่รวบรวมข่าวสารมาอัปเดตทั้งขาเข้าขาออกว่าซิตี้มีเชื่อมโยงกับใครบ้างนะ เป็นการอัปเดตรอบวันนั่นเองนะว่ามีข่าวอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมานะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องยิบย่อยของทางนักเตะของเราด้วยที่ไปติดทีมยอดเยี่ยมของสื่อต่างๆที่ทำการเลือกนักเตะมาคือสื่ออย่างเลกิปมาก้านะฮะวันนี้ก็มีมาฝากกันนะครับ รวมไปถึงเรื่องของเฟรานตอเรสอีกนิดหน่อยที่มีการอัปเดตมาจากฝากฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโน่ด้วยนะครับ ว่าซิตี้ได้ใส่เงื่อนไขพิเศษเฉพาะบางอย่างลงไปในสัญญาของเฟรานตอเรสที่ทำกับบาร์เซโลนานั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นประเด็นข่าวทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันในวันนี้ ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นก็อย่าลืมกด Like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตะได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะครับผมไปเริ่มกับความเคลื่อนไหวแรกเลยประจำวันนี้เป็น session การฝึกซ้อมของเมื่อวานนี้นะฮะก็เป็นของแข้งเรือใบสีฟ้าก่อนจะทำศึก เอฟ เอ คัพกับทางสวินดอนทาวน์ในค่ำคืนวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับก็นี่เลยเป็น session ของวันอังคารนะครับเป็น session ของวันอังคารก็คือเมื่อวานนี้วันที่สี่นะอังคารที่สี่ก็มีภาพมาฝากกันเควินเดอบรอยนะฮะแล้วก็แบโดซินวามากันพร้อมเพรียงนะครับพวกชุดใหญ่ยูคายกุนโดกันนะฮะกาเบรียลเชซุสก็ประมาณนี้นะฮะก็มีทางรูเบนดิอาสแล้วก็ทางโรมิโอลาเวียก็มาฝึกซ้อมร่วมกันโรมิโอลาเวียน่าจะได้รับโอกาสนะครับในการลงไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในเกมที่พบกับสวินดอนทาวน์ใน เอฟ เอ คัพรอบสามวันศุกร์นี้ด้วยนะฮะใครอยากชมฟอร์มดาวรุ่งก็นั่นแหละฮะก็ต้องหาชมจากบอลถ้วยอย่างนี้แหละนะทั้ง เอฟ เอ คัพแล้วก็ก่อนหน้านี้ลีกครับแต่ว่าเราตกรอบไปแล้วตอนนี้ก็มีให้ดูแค่ เอฟ เอ คัพเท่านั้นนะครับสำหรับพวกดาวรุ่งที่จะมีโอกาสนะสอดแทรกโคพาเมอร์น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับในเกมวันศุกร์นี้กับสวินดอนทาวน์รวมไปถึงดาวรุ่งคนอื่นด้วยถ้าหากฟิตพร้อมนะครับนี่นะฮะวอลเกอร์มาซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับคายวอลเกอร์นะฮะนาธานอาเก้ก็มาโรตรีมานะครับก็ตามนี้เลยสำหรับความเคลื่อนไหวในการฝึกซ้อมล่าสุดของทัพเรือใบสีฟ้าเราก่อนเจอกับสวินดอนทาวน์นั่นเองนะฮะส่วนทางข่าวแรกนะครับก็อย่างที่บอกไปเป็นทีมยอดเยี่ยม ในสื่ออย่างเลกิปนะในประเทศฝรั่งเศสเลือกมาเป็น นักเตะ สิบเอ็ด คนนะเป็นทีม สิบเอ็ด คนตัวจริงที่คิดว่าดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโดยมีทางนักเตะซิตี้เนี่ยติดไป สอง คนด้วยนะนั่นคือทางรูเบน ดิอาสกับทางเควิน เดบรอย นะครับร่วมทะร่วมกับนักเตะหลายๆคนหลายๆทีมนะฮะก็มีเชลซีปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะลิเวอร์พูลแล้วก็มีทาง บาเยิร์นมิวนิกด้วย ครับ ก็ส่วนมากก็จะมีนะฮะมีเชลซีลิเวอร์พูล นะเชลซีก็มีสามคนนะครับลิเวอร์พูลก็มีสองคนมีซาร่ากับอาโนนะฮะประมาณนี้ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับนักเตะซิตี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในทีมชุดใหญ่นะไม่ได้อยู่ใน first team แต่ว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ มีสัญญาเป็นนักเตะซิตี้นี่แหละแต่ว่าปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับทางพอร์ตสมัธนะครับนั่นก็คือทางกาวินบาซูนูนะฮะเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งของเราก็ติดทีมยอดเยี่ยมด้วยนะฮะของทางสื่ออย่างมาก้านะครับเป็นทีมยอดเยี่ยมของดาวรุ่งที่คาดว่าน่าจะโชว์ฟอร์มระเบิดฟอร์มได้ดีในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือศักราชนี้เนี่ยนะฮะคริสตศักราชนี้น่าจะมีฟอร์มที่ดีนะครับโดยจาก สิบเอ็ด คนมานะกาวินบาซูนูของเราก็ติดมาด้วย นะครับแล้วก็มีอย่างที่เรารู้จักในลีกพรีเมียร์ลีกแล้วก็คนนี้นะลิวาเมนโตของทางเซาท์แฮมป์ตันโชว์ฟอร์มดีมากๆนะครับในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้รวมไปถึงนี่เลยนะฮะกาลาเกอร์ เป็น นักเตะที่เรียกว่า เป็นของเชลซีนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยเหมือนจะยืมตัวนะมาเล่นให้กับทางคริสตัลพาเลซ นะครับแล้วก็มีหลายๆคนที่อยู่ต่างลีก นะครับ คนนี้เนี่ยก็ก็คุ้นชื่ออยู่นะฮะ อ่านว่า Bridge หรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือ Words นี่แหละนะครับอยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนคนนี้ก็เห็นมีข่าวเชื่อมโยงกับ ทีมในยุโรปหลายต่อหลายทีมเลย นะครับ จัวเมนี่นี่ก็เหมือนกันนะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมเหมือนกันนะก็น่าจะเป็นดาวรุ่งที่สามารถโชว์ฟอร์มดีแล้วก็พัฒนาไปเป็นยอดนักเตะได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มข่าว main หลักประจำวันนี้นะฮะเป็นรวบรวมข่าวซื้อขายรอบวันเป็นวันที่สี่ของฝั่งทางยุโรปนะฮะหลังจากตลาดนักเตะหน้าหนาวเปิดตัวเป็นทางการแล้วนะครับก็ข่าวแรกเกี่ยวกับดูซานวลาโฮวิชนะครับที่เกี่ยวกับแมนซิตี้ของเราข่าวเนี่ยมาจากแหล่งข่าวใน ทางอิตาลีนะครับอย่างตุโต้เมอร์กาโตหรือว่าเกาโชเมอร์กาโตนั่นเอง นะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นสื่อแบบโอ้โห tier หนึ่งเชื่อถือได้แต่ว่า มันก็มีความเชื่อมโยงในเรื่องของ เป็นสื่ออิตาลีนะฮะเล่นข่าวกับนักเตะที่อยู่ในเกาโชซีเรียอันนี้ก็รับฟังได้ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีสี่สโมสรที่สามารถเซ็นสัญญากับดูซานวลาโฮวิชได้นะในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้หนึ่งก็คือบาร์เซโลนายูเวนตุสแล้วก็มีทีมในอังกฤษด้วยนะครับ ก็โดยสื่อเนี่ยเขายอมรับว่ามีแค่เชลซีกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็วลาโฮวิชเนี่ยต้องการจะย้ายไปเล่นในลาลิก้าสเปน แล้วก็หรือว่าเลือกค้าแข้งต่อที่เซเรียอามากกว่าการย้ายไปเล่นที่อังกฤษนะครับ แต่ว่า ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะปฏิเสธบางทีมนะครับ เขาบอกมาอย่างนี้ ก็คือบางทีมก็คือทีมในพรีเมียร์ลีกนะฮะ อาจจะเป็นซิตี้หรือเชลซีที่ให้ค่าเหนื่อยสูงๆ ค่าตอบแทนสูงๆนะฮะ ค่าตัวสูงๆ อันนี้บางทีมันก็อาจจะไม่สามารถปฏิเสธเม็ดเงิน หรือว่าสิ่งล่อตาล่อใจได้นะสำหรับนักเตะถึงแม้ว่าจะมีความต้องการอยากจะค้าแข้งในซีเรียอาต่อ หรือว่าไปค้าแข้งในลาลิก้าสเปนก็ตาม แต่ว่าถ้าข้อเสนอมันถึงใจจริงๆ ก็บางทีก็อาจจะไม่สามารถปฏิเสธได้ครับก็ต้องรอติดตามต่อไปสำหรับดูซานวลาโฮวิชแล้วก็ดีลกองหน้าของเรานะครับ ก็ มันก็มีตัวแปรไม่กี่ไม่กี่ตัวหรอกครับ อย่างที่ผมนำเสนอไปเมื่อวานก็มีสาม สามคนใช่ไหมแฮร์รี่เคนหลายๆคนไม่อยากได้แล้ว บอกว่าโอ้โหมีข่าวมาบอกว่าซิตี้จะซื้อแฮร์รี่เคนร้อยกว่าล้านนู่นนี่แต่ซึ่งผมมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันค่าตัวขนาดนั้นของแฮร์รี่เคนสัญญาก็เหลือน้อยลง อายุก็เพิ่มมากขึ้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าซื้อเนี่ยมันก็คงไม่ได้ซื้อถึงราคานั้นนะฮะสเปอร์คงไม่กล้าขายราคานั้นหรอกถ้ากล้าขายราคานั้นเนี่ยซิตี้ยังไงก็ไม่ซื้อนะครับแต่ถ้าถามว่ามันถูกกว่านั้นมันขายถูกกว่านั้นเนี่ยแบบหลักสิบ สิบล้านปอนด์หลักแบบห้าสิบ หกสิบมีสิทธิ์ไหมก็อาจจะมีสิทธิ์สำหรับซิตี้ในซัมเมอร์หน้าสำหรับแฮร์รี่เคนก็ไม่ตัดโอกาสนะครับดูซานวลาโฮวิช ก็ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะก็เป็นไปได้ นะฮะแต่ว่าก็ต้องวัดดวงว่าความมุ่งมั่นของซิตี้ในดีลกองหน้านั้นอาจจะปักหลักไปแล้วหรือเปล่ากับใครบางคน เออร์ลิง เบลท์ฮาแลนด์เป็นอีกหนึ่งชื่อที่ซิตี้ก็มุ่งมั่นมุ่งเน้นมีข่าวเชื่อมโยงมาอย่างต่อเนื่องนั่นแหละที่ต้องรอติดตามว่า ท้ายที่สุดแล้วซัมเมอร์เราจะลงเอยกับใคร นะฮะ นักเตะคนต่อไปนะที่โอ้โหอยู่ดีมีข่าวเฉยเลยนั่นคือทางบุกโยซาก้านะครับเป็นปีกดาวรุ่งของทางอาร์เซนอล ก็โชว์ฟอร์มดีมาหลายนัดหลายเกมแล้วหลังจากพาอาร์เซนอลแบบเก็บแต้มรัวมาเรื่อยๆรวมไปถึงในเกมกับ แมนซิตี้ที่เพิ่งผ่านมาด้วยนะครับก็โชว์ฟอร์มดีเหมือนกันยิงประตูได้ด้วยนะเขาบอกว่าทางเรพาเลอร์นะฮะตำนานของทางอาร์เซนอลเนี่ยได้เตือนแฟนๆ The Gunner ของอาร์เซนอลว่าบุกาโยซาก้าเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งนักเตะที่อยู่ในเรดาร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นได้นะครับเขาผ่านกล่าวผ่านรายการ Talk Sport นะสื่ออย่าง Talk Sport นะอาจจะมองถึงความเป็นไปได้ ในเรื่องแนวรุกหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งเสียเฟรานตอเรสไปใช่ไหมอาจจะดันโคพาเมอร์มาแทนได้ นะครับแต่ว่าอีกหนึ่งคนที่มันยังไม่มีความคืบหน้าในดีลในการต่อสัญญานั่นคือทาง ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับซึ่งสัญญาจะหมดแล้วนะครับถ้าหากไม่ต่อสัญญาแล้วเสียราฮีมไปอีกคนหนึ่ง อันนี้ซิตี้อาจจะต้องพิจารณาในการซื้อนักเตะในตำแหน่งปีก หรือว่าแนวรุกริมเส้นเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็เป็นได้นะครับดังนั้นเรพาเลอร์เนี่ยอาจจะมองไปถึงกรณีของทางราฮิมสเตอร์ลิงก็เป็นได้นะครับก็เลยเชื่อมโยงไปกับทางบุกโยซาก้าด้วยแต่ว่าถ้ามัน ปุ๊บปั๊บรับโชค มีข่าวติดต่อสนใจจริงๆ ถามว่าน่าสนใจไหม ผมว่าก็แอบน่าสนใจนะครับ เป็นดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มดีและอนาคตน่าจะไกลอยู่นะครับ แต่ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับว่าจะรักษาฟอร์มการเล่นคงที่แบบนี้ไปได้กับอาร์เซนอล ได้เรื่อยๆหรือเปล่าสำหรับทางบุกโยซาก้า ข่าวต่อมานะครับก็จะเป็นทาง เรื่องของทาง แฟรงกี้เดยอง นะฮะจริงๆมันไม่ใช่เชิงขาเข้าขนาดนั้นนะมันก็เป็นทั้งขาเข้าและขาออกเพราะมันเชื่อมโยงกับสองคนนะครับก็คือเชื่อมโยงกับทางอเมริกลาป็อกของเราแล้วก็แฟรงกี้เดยองของทางบาร์เซโลนาซึ่งตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่า จากแหล่งข่าวก็คือทางเอลนาซิองนาวนะครับตีข่าวว่าตอนนี้เป๊ปเนี่ยต้องการที่จะเปิดการเจรจาในดีลที่สองกับทางบาร์ซ่าในดีลของอเมริกลาป็อกซึ่ง เมื่อปลายซีซั่นที่แล้วมีปัญหาที่แบบไม่ค่อย happy กับทีมแล้วก็อยากจะย้ายออกจากแมนซิตี้นะซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงแล้วนะฮะการได้เป็นตัวจริงในซีซั่นนี้จะเปลี่ยนใจเขาได้หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจแต่ข่าวเขาตีออกมาอย่างนี้ว่าทางเป๊ปเนี่ยนะครับก็ต้องการแล้วก็ยินดีนะที่จะทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนในการ swap deal กับทางแฟรงกี้เดยองของบาร์เซโลนาในดีลของไอเมริกลาป็อกอ่ะบาร์ซ่าเอาลาป็อกไปคุณมา swap deal เอาแฟรงกี้เดยองมาให้ผม ประมาณนี้เพราะว่าเป๊ปเองเป็นกุนซือ ที่ชื่นชอบในตัวแฟรงกี้เดยองมากๆนะครับรวมไปถึงบาร์ซ่าจริงๆเคยคิดที่จะปล่อยตัวแฟรงกี้เดยองตั้งแต่ปลายซีซั่นที่แล้วแล้วในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากก็มองเห็นถึงพวกเรื่องเพดานค่าเหนื่อยที่มันสูงนะฮะแล้วก็ดาวรุ่งในถิ่นคัมป์นูเนี่ยจากศูนย์ฝึกลามาเซียพวกดาวรุ่งต่างๆเขาบอกว่า เอ่อบาร์ซ่าคิดว่ามีดาวรุ่งในตำแหน่งแฟรงกี้เดยองในตำแหน่งกองกลางเนี่ยพอที่จะสามารถทดแทนแฟรงกี้เดยองได้ถ้าหากเสียแฟรงกี้เดยองไป นะครับก็ ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นข่าวจริงหรือเปล่าแต่เอลนาซิองนาวก็ ไม่ได้เป็นสื่อ tier หนึ่งที่แบบโอ้โหเชื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะก็ ฟังหูไว้หูอะข่าวช่วงนี้นะฮะถ้ามันไม่ได้มาจากฟาบริซิโอโรมาโนไม่ได้มาจากแซมลีหรือว่าไม่ได้มาจาก บี บี ซี อี เอส พี เอ็น ที่มันมีน้ำหนักมากพอผมก็อาจจะยังไม่ได้แบบโอ้ยฟังได้เลยนะครับอันนี้ก็ฟังหูไว้หูเป็นสีสันแล้วกัน นะครับก็แต่เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะเดยองเองเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะถ้าย้ายจะย้ายออกจากบาร์ซ่านะครับแล้วก็รายงานล่าสุดอ้างว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการย้ายออกด้วยนะเพราะว่าเขายังเหลือสัญญาอีกยาวมากกับบาร์เซโลนาก็คือห้าปี หลังจากที่เขาย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในปี สองพันสิบเก้า นะครับก็โอ้โห น่าจะยากน่าจะยากนะครับถ้ามัน swap deal จริงๆเนี่ยผมว่าคงไม่ใช่แค่ swap นักเตะกันอาจจะมีเรื่องของเงินบวกเข้าไปด้วยสำหรับซิตี้ที่ต้องจ่ายเพิ่มเข้าไปนะเนื่องจากแฟรงกี้เนี่ยเขายังเหลือสัญญาอีกยาวกับบาร์ซ่าเลย นะครับยังมีความเป็นไปได้ที่ต่ำมากๆนะครับเรียกได้ว่าต่ำสุดๆผมคิดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมากไปด้วยซ้ำ สำหรับข่าวนี้นะฮะก็รอดูกันยาวๆครับผมแต่ว่าถามว่า มันมันเข้า gap บ้างไหมมันก็อาจจะมีสิ่งที่เข้า gap ในเรื่องตำแหน่งที่เรา จะขาดในซีซั่นหน้านะครับเรื่องของเฟร์นินโยถ้าหากว่าแฟรงกี้เดยองย้ายมา swap มาเนี่ยมันก็อาจจะเข้า gap เฟร์นินโยได้มาแทนเฟร์นินโยได้นะครับเรื่องเซนเตอร์เนี่ยเราก็ยังมีอาเก้นะครับยังมีเซนเตอร์ดาวรุ่งที่สามารถดันขึ้นมาแทนได้นะฮะแต่หรืออาจจะซื้อเพิ่มก็ได้นะครับมาเป็น spare อันนี้ก็ ก็ต้องรอดูนะครับประมาณนี้ เรื่องต่อมานะฮะมาถึงข่าวดาวรุ่งแล้วก็เป็นข่าวขาออก นะฮะซึ่งตอนนี้นักเตะสองคนนี้อย่างเจมส์แม็กเอทีกับทาง เลียมดีแลปนะครับมีความ ได้รับความสนใจจากสโมสรอย่างเซาท์แฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีกนะครับต้องการที่จะยืมตัวเจมส์แม็กเอทีกับทางเลียมดีแลปดูโอของแมนซิตี้เนี่ยนะฮะดูโอดาวรุ่งของแมนซิตี้ไปยืมตัวนะครับในช่วงตลาด หน้าหนาวนี้เลยนะครับเพื่อไปใช้งานอีกครึ่งฤดูกาลหลังของพรีเมียร์ลีกนั่นเอง ก็ยังไม่มี detail ข่าวอะไรมากมายว่ามันจะมีการติดต่อกันแล้วหรือยังนะมีแค่ข่าวความสนใจมาเฉยๆนะครับว่าอ่ะเซาท์แฮมป์ตันสนใจนะแต่ว่าจะมี detail ต่ออะไรยังไงต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตลาดจะปิดตัวลงนั่นเองก็เป็นการรายงานมาจากสื่อที่น่าเชื่อถืออย่าง Sky Sports นะครับก็น่าจะมีความสนใจจริงๆแหละนะครับจากทางเซาท์แฮมป์ตัน นะฮะ แล้วก็ยังมีเรื่องของดาวรุ่งอีกหนึ่งคนแต่ผมไม่ได้ insert ภาพนะฮะเป็นทางเปแอสเชกับบาเยิร์นมิวนิกที่ ตอนนี้กำลังเจรจากับตัวแทนของนักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของแมนซิตี้ชื่อว่าโจเอลเอดาล่านะครับก็กำลังเจรจาอยู่นะเพราะว่าเปแอสเชกับบาเยิร์นมิวนิกอยากได้นักเตะดาวรุ่งคนนี้ไปร่วมทีม นะครับแต่ว่าเขายืนยันมานะฮะบอกว่าซิตี้เนี่ยยังไม่ต้องการที่จะปล่อยดาวรุ่งคนนี้ออกไปนะอยากเก็บดาวรุ่งคนนี้เอาไว้พัฒนาเองนะครับอยากเก็บเอาไว้ใช้งานเองพัฒนาเองดูแลเอง ทีนี้มาเรื่องของเฟรานตอเรสบ้างจริงมันก็เป็นเรื่องของตลาดซื้อขายนั่นแหละเพราะแต่ว่ามันผ่านมาแล้วไงมันโดนดิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าข่าววันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเงื่อนไขใน ข้อตกลงนะฮะที่แมนซิตี้ทำกับบาร์ซ่า นะครับโดยแมนซิตี้เนี่ยได้ใส่เงื่อนไขพิเศษเฉพาะลงไปใน ดีลของเฟรานตอเรสด้วยนะครับตามการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนนะฮะที่ได้รายงานไปนะครับเพิ่งสดๆร้อนๆเองบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยได้ ใส่เงื่อนไขนะฮะถ้าเป็นแปลภาษาไทยเนี่ยตรงตัวก็คือสิทธิ์ในการปฏิเสธครั้งแรกนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ right of first refusal นะครับซึ่งมันคล้ายๆกับ กฎ buyback ก็คือการซื้อคืนนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่การกฎการซื้อคืนนะ ไม่เหมือนกันนะครับ การซื้อคืนที่ผมเข้าใจเนี่ย ถ้าผมพูดผิดหรือว่า detail ตรงนี้ผิดผมต้องขออภัยนะ มันเป็นแค่ความเข้าใจของผมที่รู้สึกว่าเออผมเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ถ่ายทอดให้กับแฟนๆได้ได้รับฟังกันแต่ว่าถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ใครที่รู้นะครับในข้อมูลที่มันนอกเหนือจากผมเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก็คือ กฎการไอ้ right of first refusal ที่ Man City ใส่เนี่ยนะครับมันไม่ได้เหมือนกับกฎการซื้อคืน หรือว่าเงื่อนไขการซื้อคืนที่ส่วนมากจะใส่ลงไปอย่างเช่นอ่ะเราสมมุติว่ามันเป็นกฎการซื้อคืนใช่ไหมก็ถ้าผมขายเป็น แมนซิตี้ผมขายเฟรานตอเรสให้บาร์ซ่าผมใส่เงื่อนไขการซื้อคืนไปว่าอ่ะถ้าถ้าบาร์ซ่าในอนาคตคุณจะขายนะเฟรานตอเรสเนี่ยผมต้องได้ซื้อเป็นคนแรกนะแล้วก็ลง detail ตัวเลขไปเลยในในในสัญญานะว่าอ่ะเราจะซื้อคืนมา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะคุณต้องขายแค่ราคานี้เท่านั้น ผมจะซื้อคืนแค่ราคานี้อันนี้คือกฎการซื้อคืนในความคิดของผมนะนั่นคือกฎ buyback แต่ว่าไอ้ right of first refusal เนี่ยมันคือ คล้ายๆกันนะครับ ก็คือ City เนี่ยจะได้รับรู้ก่อนใครเลย ถ้าหากในอนาคตบาร์ซ่าต้องการที่จะขายเฟรานตอเรสออกจากทีมแมนซิตี้จะสามารถรู้เป็นทีมแรกนะครับ แล้วก็สามารถทำข้อตกลงได้เป็นทีมแรกเหมือนกันกับ buyback แต่ว่ามันต่างกันแค่เงื่อนไขตัวเลข City ยังไม่ต้องใส่ลงไปเหมือน buyback buyback เนี่ยต้องใส่ลงไปนะในความเข้าใจผม แต่ว่าไอ้กฎเนี้ยที่ City ใส่นะคือไม่ต้องยังไม่ต้องใส่ คือไปตกลงกันทีหลังได้นะพออาบาซ่าจะขายก็ค่อยมาตกลงกัน แล้วก็สามารถ เลือกราคาได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ไม่ต้องมาเสียดายว่าอุ๊ยราคาใส่แพงไปว่าแบบ จะอยากซื้อคืนนะแต่ราคาที่ใส่แพงไปอันนี้ก็สามารถตกลงราคากันได้ใหม่นะครับ แล้วเขาก็บอกว่า สุดท้ายแล้วนะพวกราคาเนี่ยเวลาสมมุติว่า บาร์ซ่าจะขายหรือแมนซิตี้จะซื้อคืนเนี่ยก็สุดและสุดแท้แล้วแต่นักเตะด้วยนะว่านักเตะอยากจะย้ายกลับมาหรือเปล่า หรือว่าค่าตัวมันเหมาะสมหรือเปล่านี่ก็สุดแท้แล้วสุดท้ายแล้วแต่นักเตะด้วยนะครับ ก็แต่เขานะบอกไว้ว่าอนาคต ของเฟรานตอเรสเนี่ยอยากจะกลับแมนซิตี้หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครสามารถบอกได้นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าหากโหบาร์ซ่าจะขายเฟรานตอเรสเนี่ยคงจะ เป็นเรื่องที่ยากมากๆเฟรานตอเรสคงจะต้องโชว์ฟอร์มที่โคตรจะย่ำแย่กับบาร์ซ่านะหรือมีอาการบาดเจ็บแบบเรื้อรังเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็เจ็บนะฮะไม่ได้ลงสนามเลยอันนี้อาจจะ อาจจะถึงขั้นนี้คือแย่สุดๆนะที่บาร์ซ่าอาจจะต้องตัดใจขายเพราะว่า ค่าฉีกสัญญาของเฟรานตอเรสเนี่ยใน ในสัญญาที่ทำกับบาร์ซ่าเนี่ยบาร์ซ่าใส่ไปถึง หนึ่งพัน ล้านยูโร นะครับซึ่งถ้าพูดกันตามหลักไม่มีใครหรือไม่มีทีมทีมไหนหรอกนะที่จะสามารถมาฉีกค่าสัญญานี้ได้นะครับซึ่งมันเยอะมากๆนะฮะ ก็ <laughs> นั่นแหละอย่างที่เขาบอกนะครับคือถ้าบาร์ซ่าจะขายทิ้งจริงๆเนี่ยตอเรสคงต้องแบบฟอร์มโคตรจะแย่ทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยหรือไม่ก็เจ็บออดแอดตลอดนะไม่ลงสนาม นะครับดังนั้น เนี่ยคือเป็นเหตุผลนะครับถ้าหากบาร์ซ่าจะขายในอนาคตแล้วก็กฎนี้จะทำให้แมนซิตี้ได้รับรู้ถึงการ ความต้องการของบาร์ซ่าเวลาอยากจะขายเฟร์ราน ตอเรสในอนาคตนั่นเองเป็นทีมแรกนะครับก็เอามาฝากกันสำหรับเงื่อนไขตรงนี้นะเผื่อแฟนๆอยากรู้แล้วก็มันเป็นข่าวขึ้นมาด้วยนะครับจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้แฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับเวลาในการรายงานข่าวของผมกับ Channel TCityzens ในวันนี้หมดลงแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย